บรรยากาศของสระว่ายน้ำสวยมาก เดี๋ยวนะคะทุกคน ทำไมเวลาไลฟ์ เน็ตไม่ดีเลยทุกคน อุตส่าห์จะไลฟ์บรรยากาศแบบว่าสระว่ายน้ำสวยๆ เดี๋ยวแอดต้องซื้อเน็ตเพิ่มทุกคน เน็ตมันหมุนติ้วติ้วเลยอ่ะ เน็ตแอดไม่ดีเลย จะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ยามค่ำคืน สระว่ายน้ำโรงแรมสวยจริงๆนะทุกคนมันเป็นแบบ เมื่อก่อนมันเป็นพาโนรามาเนาะแต่ว่าพอดีว่า อันนี้โรงแรมดินสอเนาะโรงแรมดินสอมันมาบังอะ่ะ เมื่อก่อนมันจะเป็นวิวพาโนรามาเลยนะ ไม่รู้ว่าเน็ตชัดไหมเพื่อนๆ แต่จะเดินไปดูตรงลาน ตรงตรงลานดินเนอร์นะคะ ร้านอาหารนี่ดูสวยๆสระว่ายน้ำใหญ่กว้าง น่าเล่นมากนะเพื่อนๆ ใครมาเที่ยวแนะนำเลยนี่แอดแบบว่าช่วยโปรโมทให้โรงแรมเลยนะ <laughs> ไม่ได้อะไรจากโรงแรมค่ะ <laughs> มาเที่ยวเองนะทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวแอดจะไปให้ดูสวนแต่ว่าจะเดินเร็วๆหน่อยนะ เพราะว่า มันมีเสียงเพลงเนี่ยมันดังมาก ให้ดูบรรยากาศยามค่ำคืนค่ะเพื่อนๆ คอมเมนต์บอกแอดได้นะว่า ว่าภาพชัดไหม เพราะว่าแอดซื้อเน็ต ซื้อเน็ตแบบถูกมากๆเลยทุกคนเน็ตคือแบบ สี่ร้อยห้าสิบ บาทใช้ได้ สามสิบ วันเป็นเน็ตแค่อะไรเขาเรียกอะไรสอง สอง สองอะไรนะ speed สองอะไรสักอย่างเนี่ย เขาทำสวยนะเพื่อนๆ พอตอนกลางคืนยิ่งสวยเห็นไหมคะ คือตอนนี้เราสามารถแบบสั่งอาหาร ของทางโรงแรมมานั่งดินเนอร์แล้วดู เหมือน private dinner เลยนะทุกคน เห็นไหมคะเนี่ยอย่างอย่างโต๊ะเนี้ยดูเขาทำไว้สิ ด้วยความที่ภูเก็ตกว้างอะเนาะ ร้านอาหารก็เยอะ แต่ถ้าแบบทานข้าวที่โรงแรมทุกคน เขาสามารถ set set โต๊ะดินเนอร์เป็น private dinner ให้เลยนะ เราสามารถ request ได้เลยว่าแบบเนี่ยวันนี้นะพิเศษพิเศษจะขอคุณแฟนแต่งงาน วันนี้วันเกิดนะคะ ทุกคนเนี่ยจัดเขาเคยจัดให้แอดแบบสวยมากโต๊ะเนี้ยแหละ สามารถ request ได้นะน้องๆที่นี่น่ารักนะคะ The Senses Pool Villa Resort ที่ป่าตอง ไม่อึดอัดนะเพื่อนๆ ดูสิเห็นไหม แล้วอาหารอร่อยมากด้วย เขาทำเมนูใหม่มี อ่า signature ของภูเก็ตด้วยวันนี้แอดลองไปนะทุกคนหมู หมูฮ้องอ่าลองหมูฮ้อง พรุ่งนี้แอดว่าจะลองทานบากุเตะใช่ไหมหรือบากุตะบากุเตะ หมูฮ้องอร่อยมาก สวยไหมไม่รู้ว่าเน็ตชัดหรือเปล่า ถ้าเน็ตไม่ชัดเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะซื้อเน็ตแบบ ห้าจี เพิ่มเพื่อช่วงอยู่ภูเก็ตได้ไลฟ์ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ เมื่อสักครู่ยืนคุยกับน้องๆนะน้องๆเล่าให้ฟังว่าเมื่อสองวันที่แล้วอะ ว้าวเมื่อสองวันที่แล้วก็จะมีเรือเนาะเรือแบบ เรือใหญ่มาจอดเลยอะมีนักท่องเที่ยว ขึ้นมาบนฝั่ง เจ็ดพัน คน คือแบบป่าตองนี่ ก็ คิดว่าช่วงนี้ภูเก็ตก็น่าจะฟื้นตัว น้องๆที่ทำงานโรงแรมก็บอกแอดว่ามันยังไม่ฟื้นร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างมันยังไม่มาร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่าสามปี อย่างน้องเล่าให้ฟังอ่ะเจ้าของโรงแรมเนี้ยสามปีเขาปิดไปเลยปิดแบบ ปิดโรงแรมไปเลยอ่ะ <laughs> ซึ่งเจ้าของเขาจะต้องแบกคอสต่างๆในการดูแลบำรุงรักษา เยอะมาก แอดรู้นะว่าภูเก็ตเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแพงก็ต้องเป็นคนมีรายได้ จากกลางไปสูงหน่อยอ่ะแอดมาคนจะมาเที่ยวภูเก็ตถ้ามาหน้า low ใครๆก็มาได้เนาะเพราะว่าตั๋วเครื่องบินไม่ได้แพงมากจริงๆมันก็มีมันมีโรงแรมมีอะไรให้เราเลือกได้ได้เที่ยวได้ได้ตามงบที่เรามีแหละ แอดก็ยังแนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวเนาะเที่ยวไทย ภูเก็ตนี่จริงๆแล้วสามีแอดเขาเขาชอบ คุณสามีแบบเขามาเที่ยวภูเก็ตตั้งแต่เด็กๆอ่ะตั้งแต่แบบ สมัยก่อนอ่าคุณพ่อของคุณพ่อของแฟนเขามีธุรกิจมี business เกี่ยวกับอยู่กับสิงคโปร์แล้วตอนที่แฟนแอดแบบอายุสิบหกสิบเจ็ดอย่างเงี้ย พ่อเขาก็จะพาบินมา บินมาธุรกิจของเขาที่สิงคโปร์แล้วก็จะพามาพามาพักผ่อนที่ภูเก็ต ก็เลยทำให้เขาแบบชอบภูเก็ตหลังจากนั้นมาก็เลย ภูเก็ตเลยกลายเป็นเหมือนเป็นเหมือนแบบทุกครั้งที่มาเมืองไทยต้องมาภูเก็ต แต่แอดก็แอดว่าภูเก็ตแพงอ่ะเพื่อนๆโดยเฉพาะแบบการการเดินทางอ่ะ แอดว่าการเดินทางภูเก็ตแบบมันไม่มัน มันแพงอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไง ขนาดแอดทำงานอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะมีรายได้ที่สวิตเซอร์แลนด์นะแอดยังแอดยังรู้สึกว่าแบบ เฮ้ภูเก็ตก็แพงอ่ะ ก็ต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่มีรายได้ระดับหนึ่ง ระดับกลางถึงสูงอะเนาะถึงจะจับต้องแล้วมาเที่ยวภูเก็ตแล้วแบบ ไม่ไม่ไม่เหนื่อยเนี่ย แต่ว่าการเช่ารถขับแอดว่า ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ อย่างแอดเช่ารถยนต์แอดก็ไม่ได้เช่าแบบว่าหรูหราทุกคนแอดเช่า โตโยต้าวีออส เก้าร้อยบาทต่อวัน แอดว่าก็ถือว่าคุ้มเพราะว่าถ้าเรานั่งแท็กซี่จากสนามบิน มาที่โรงแรมต่อเที่ยวก็ไม่ต่ำกว่าแปดร้อยถึงพันหนึ่งอยู่แล้วที่ที่แท็กซี่เขาจะชาร์จใช่ไหมขามาโรงแรมจ่ายไปแล้วแปดร้อยสมมุตินะคะขากลับจ่ายไปอีกแปดร้อย ทีนี้ถ้าเราเช่ารถขับเข้ากับ สองวันน่ะ สองวันที่เราจ่ายค่าแท็กซี่ก็เอามาจ่ายมาจ่ายรถใช่ไหมมาเช่ารถขับเราก็ได้แล้วยี่สิบสี่ชั่วโมง เช่ารถมันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ถ้าเรานั่งแท็กซี่จาก ภูเก็ตมาโรงแรมอ่ะมันมาเที่ยวเดียวมาส่งเราแล้วก็จบ เลยใช่ไหม มาหลายๆคนแอดแนะนำให้ให้เช่ารถก็แอดเช่ารถจากบริษัทเอ่อ World Rent World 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 Rent a Car ภูเก็ต ก็บริการดีค่ะรถก็สภาพดีโอเคไม่มีปัญหา ส่วนโรงแรมนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วอาจจะยังแบบไม่ได้ดูไลฟ์ก่อนหน้านี้แอดแนะนำคือแอดพักที่โรงแรม The Senses ภูวิลล่า รีสอร์ทนะคะที่ป่าตองแต่ไม่ได้อยู่ตรงหาดป่าตองนะคะอยู่บนภูเขา อยู่บนภูเขาสูงขึ้นมาหาดป่าตองจะอยู่นู่น หาดป่าตองจะอยู่นู่นโรงแรมจะอยู่บน ภูเขาค่ะทุก คน เป็นวิวสวย โรงแรมเป็นเจ้าของเป็นคนภูเก็ตเลย ไม่มีบริษัทต่างชาติมาถือหุ้นนะคะ เป็นของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็มาอุดหนุนกันนะคะทุกคนเพราะว่า น้องเขาก็เล่าให้แอดฟังว่าเจ้าของเขาก็มี mindset ดีนะ เขาอยากจะเขาไม่อยากเปลี่ยนไปเป็น chain ใหญ่ๆ เพราะว่าถ้าเกิด chain ใหญ่มาซื้อมาถือหุ้นร่วม ก็จะต้องเอาพวก manager หรือแบบนั่นแหละตำแหน่งสูงๆเงี้ย ก็จะเป็นฝรั่งมาคุมเลย ซึ่งเจ้าของโรงแรมเขายังอยากจะให้ คนไทยเป็นคนมีโอกาสที่จะมีตำแหน่งดีๆ เพราะฉะนั้นโรงแรมนี้จึงเป็นของคนไทย
Hol den Boja.
ฮะ
Hol den Boja, dann kann man gleich mit Boja.
ปุยะ อ่ะ
Ich tue die filmen und du kannst,
Morgen morgen
und du kannst so sprechen mit den Leuten, kannst sagen, das ist der Manager.
das ist cool wir mag wir mag morgen <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันหลัง
Ich gehe schnell den Boja holen.
น้องนิดเดี๋ยววันหลังจะชวนน้องๆเอ่อที่ทำงานเอ่อมาไลฟ์ด้วย จะให้น้องเล่า เมื่อกี้นั่งคุยกับน้องเรื่องค่าเรื่องค่าครองชีพเหมือนกันทุกคน เมื่อกี้ก็ได้แบบเสวนากันเรื่องค่าครองชีพน้องก็บ่นน้องประมาณว่าแบบ พี่คิดดูนะหนูทำงานโรงแรมนะ รายได้รายได้ขั้นต่ำหนูวันละสามร้อยอันนี้เราเอาแบบเราเอาแบบขั้นต่ำทั่วไปเนาะน้องบอกพี่คิดดูว่ารายได้ขั้นต่ำหนูวันละสามร้อยกว่าบาท ลิปสติกแท่งหนึ่งหนูอยากสวยหนูซื้อลิปสติกแท่งหนึ่ง แท่งละสองร้อยห้าสิบ ลิปสติกแท่งละสองร้อยห้าสิบนี่เป็นแบรนด์ทั่วไปนะทุกนะใช่ไหมเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้แบบลิปสติกเอ่อแม็กอย่างเงี้ยเครื่องสำอางแม็กแล้วก็ลิปสติกเอ่อ ที่เป็น counter brand เนี่ยแท่งละเป็นพันนะเจ็ดร้อยกว่าบาทขึ้นนะเพราะฉะนั้นรายได้ขั้นต่ำเอื้อมไม่ถึงเลยแต่แอดมินนะคะอยู่สวิตเซอร์แลนด์ ลิปสติกแม็ก เอื้อมถึงค่ะแท่งละประมาณยี่สิบบาท ยี่สิบบาทสวิตนะ แต่แอดมินได้แบบวันหนึ่งแบบสองร้อย up เหมือนที่แอดบอกอะ เหมือนคือ คือพูดเรื่อง พูดเรื่องเอ่อค่าครองชีพเมืองไทยทีไรแล้วมันมันมันทำให้แบบรู้สึกว่าแบบ เอาอะไรมาแพงอ่ะโดยเฉพาะแบบได้คุยกับน้องๆเนาะที่เขาทำงานอ่ะทุกคน แต่ก็แค่รู้สึกว่าแบบเอาอะไรมาแพงเนี่ยยิ่งน้องบอก พี่อ่ะดูสิหนูอ่ะอยากได้ลิปสวยๆนะ รายได้ขั้นต่ำหนูไปแล้วอ่ะ หนูรายได้ขั้นต่ำสามร้อยกว่า แอดก็เลยรู้สึกว่าแบบเออว่า ทำไมทำไมค่าครองชีพเมืองไทยมันแพงอย่างเงี้ย เมื่อกี้ลงเล่นน้ำแล้วค่ะทุกคน หน้าเงือกหน่อยนะ แอบไปแซวปาล์มก่อนว่าน้องปาล์มจะเข้าไลฟ์ด้วยหรือเปล่า มันมีเสียงเพลงอะทุกคนเพื่อนๆได้ยินเสียงเพลงไหม น้องๆก็อยู่ นะ นู่น น้องๆทำงานอยู่ เสียงเพลงเข้าเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ทุกคน ไอ้กลมติดลิขสิทธิ์ แอดวางแผนกับคุณแฟนไว้ว่าตอนเราเกษียณเราจะมาซื้อ ซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดอะไรก็แล้วแต่ที่ที่นี่ที่ภูเก็ต แต่ตอนนี้ก็คงจะต้องคิดก่อน เพราะว่าเอาจริงอายุการทำงานของแอดกับสามียังอีกนานอยู่ อีกหลายปีอยู่กว่าที่อีกหลายสิบปีกว่าที่เราจะเกษียณ ให้ดูสวยนะ มาเที่ยวยังไงแอดก็ชอบนะเรื่องมาเที่ยวอ่ะ แต่มาอยู่ไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุย ปีนี้เป็นปีที่ ไอ้ครั้งนี้เป็นครั้งที่แอดมาเมืองไทยแล้ว แอดอยู่บ้านต่างจังหวัดคือบ้านมหาสารคามนานมาก ปกตินะเวลาแอดมาเมืองไทยทุกคนแอดจะแบบกระโดดแวบไปแวบมา จะไปอยู่บ้านที่มหาสารคามกับแม่แบบสองวันแล้วก็แล้วก็ไปเที่ยวตรงนั้นแล้วก็ไปเที่ยวตรงนี้หมุนไปหมุนมาอะไรประมาณอย่างเงี้ย ครั้งนี้เป็นครั้งที่แอดมาแล้วอยู่บ้านมหาสารคามนานมาก อยู่รวมๆเกือบสองอาทิตย์อ่ะ ก็เลยทำให้แอดมีโอกาสแบบที่เขายังทำงานอยู่ อยู่ในหน่วยงานราชการน่ะ แล้วก็เลยได้คุยกัน อะไรมันเป็นยังไงก็เพื่อนๆก็เล่าอะไรให้ฟังแบบ เรื่องความแพงเนี่ยแหละ เรื่องของชีพ เรื่องระบบราชการ ไปไปมาๆคือเออ ไอ้ว่าคนยุคคนยุคปัจจุบันอะ กลุ่มเพื่อนแอดนะ ไม่รวมคนอื่น แม้กระทั่งคนที่ทำงานแบบราชการนะเขามีความเขามีความเป็นก้าวไกลกันเยอะมากนะทุกคนแต่บางคนมันออกตัวไม่ได้อ่ะ เขามีความแบบอยากให้ก้าวไกลแบบ เข้ามาลองบริหารประเทศดูเยอะมาก คุณโอปโป้สวัสดีค่ะ เออ เน็ตชัดไหมอยากรู้จังเลยว่าเน็ตชัดไหม เพราะว่าเน็ตซื้อแบบกากมาก <laughs> แอดซื้อเน็ต เอ ไอ เอส เอ่อ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ บาทใช้ได้ สามสิบ วันเป็นเน็ตแบบกากๆเลย เวลาไลฟ์แล้วมันจะไม่ชัดอ่ะ บรรยากาศดีเนาะทุกคน บรรยากาศป่าตองนะ ไม่รู้ว่ามีอะไรอยากจะคุยกับเพื่อนๆแต่พยายามเก็บ เก็บเล็กน้อยอยู่แต่ตอนนี้สมองเบลอๆยังไงก็ไม่รู้ทุกคนประมวลผลอะไรยังไม่ได้มาก รู้แค่ว่าแบบ มีความรู้สึกว่าเงินหนึ่งพันบาทที่เมืองไทยมันแบบมันปลิวไปเร็วมาก เดินเข้าไปในเซเว่นอีเลฟเว่นแบบ หยิบนั่นหยิบนี่เช็คบิลมาแบบ เจ็ดร้อยห้าร้อยกว่าโดยที่เหมือนไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบแล้วคนไทยที่หาเช้ากินค่ำจะเอาอะไรมาเหลือเนี่ย ในเมื่อของมันแพงขนาดเนี้ย สุดท้ายแล้วแอดก็บ่นเรื่องของแพงเหมือนเดิม แล้วอย่างนักท่องเที่ยวแบบ แต่คนไทยก็เที่ยวเยอะนะแอดว่าคนไทยที่มีรายได้แบบ เกินมาตรฐานก็เยอะนะ ที่มีรายได้แบบ สามหมื่นอัพอะอะ เนาะมันต้องสามหมื่นอัพนะมันถึงจะมาเที่ยวแบบมันถึงมันถึงจะมันถึงจะไม่เจ็บตัวนึกออกไหมทุกคน สามหมื่นสมมติว่ารายได้สามหมื่นใช่ เอ่อรุจิโรจน์อยู่ที่ภูเก็ตค่ะภูเก็ตอยู่ที่โรงแรม The Senses เอ่อ เอ่อพูวิลล่ารีสอร์ท อยู่ที่หาดป่าตองค่ะ วันนี้มาถึงภูเก็ตก็โดนแล้วโดนความแพงก็คือความอยากกินแบบ ความที่ อยากกิน อะไรนะผลไม้ชื่ออะไรนะ เมื่อกี้ <laughs> ลืมชื่ออีกแล้วทุกคน ซื้อมาห้าลูกเจอไปร้อยสิบบาทรู้สึกว่าแพงมาก มังคุดเออคุณรุจิโรส แอดอยู่ป่าตองค่ะ แอดไปเดินตลาดเป็นตลาดนะเป็นตลาดแบบไม่ใช่แบบร้านขายผลไม้ทั่วไปแบบเหมือนเดินในตลาดเลยอ่ะ ชื่อว่าตลาดบ้านซ่า เขาจะขายเนื้อขายผลไม้ขายอะไรทุกอย่างแหละแต่เขาน่าจะขายราคานักท่องเที่ยวแหละ แล้วก็เลยเห็นมังคุดแล้วคนเป็นคนที่ชอบกินมังคุดมากก็เลยแบบเขาก็หยิบหยิบหยิบให้แล้วเขาก็บอกหนึ่งร้อยสิบบาทค่ะก็ถือมังคุดมามานับได้มังคุดห้าลูก มังคุดห้าลูก เลยบอกว้ายทำไมแพงอย่างนี้ คุณโอปโป้ เดี๋ยวจะทำคลิปอยู่ค่ะขอบคุณมากคือตอนนี้เหมือนมันมาเที่ยวแล้วแบบ พอมันมาเที่ยวแล้วมันเหมือนไม่ เหมือนมันชิลมากจนมันขี้เกียจอ่ะ พอขี้เกียจแล้วมันก็เลยไม่ยอมทำอะไร ข่าวดูอยู่นะแต่ดูแบบดูแบบ คุณที่แม็กก็ตามพ่อไปเที่ยวญี่ปุ่นพาน้องลืมนะลืมเลยที่ความจำสั้นมาก ที่พ่อทิมไปอ่ะ ของของที่โรงกลั่นโรงกลั่นอะไรที่เขาจัดงานเหมือนงานมีงานอีเวนต์น่ะทุกคนแอคก็ดูอยู่ ส่วนละครนะคะ ละครไม่ได้ดูละครเลยแม้แต่ตอนเดียว จนถึงตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้เสพละครเลยชีวิตอยู่กับแบบ อยู่กับ ที่บ้านอยู่กับแม่หยอกยายวัน <laughs> หยอกยายวันด้อมส้ม หน้าแบบเงือกมากนะทุกคนดูไม่ได้เลยเนี่ย ก็หยอกแม่หยอกยายวัน หยอกยายวันเกี่ยวกับคุณทิมแล้วก็พายายวันเที่ยวและแอดก็ พายายวันไปเที่ยวที่ สิบปีแล้วที่แอดไม่ได้ไปเที่ยวฝั่งทางฝั่งทางชลบุรีอ่ะ แล้วก็เลยพายายวันไปอยู่ที่หาดจอมเทียนไปเช่าคอนโดมิเนียมอยู่แบบอยู่อาทิตย์หนึ่ง ก็เลยอยู่กับยายวันสองคนทุกคนเอ้ย เหมือนแบบเหมือนทำงานอยู่บ้านพักคนชราน่ะ <laughs> จะหยุมหยุมกันกับแม่ <laughs> หยุมยายวันจนเหนื่อย เลี้ยงยายวันหนึ่งอาทิตย์ปกติ ปกติแอดอยู่ต่างประเทศตลอดใช่ไหมก็ไม่ได้เลี้ยงแม่ไงเลี้ยงจะเลี้ยงแม่ด้วยเงินเออแต่ว่าน้องชายจะเป็นคนดูแม่พองวดนี้ก็เลยแบบอ่ะไหนสิ ทำหน้าที่เลี้ยงแม่สักหนึ่งอาทิตย์สิโอ้โหหยุมหัวกัน <laughs> แอดแต่หยุมแม่ไม่ใช่แม่หยุมแม่ ก็สนุกดีอยู่กับยายวันมีความสุขดีก็เลยแบบก็เลยไม่ดูละคร ไถแบบ ไถ TikTok ไถอะไรอะไรบ้าง แต่ไม่ได้ดูข่าวแบบจริงจังเหมือนใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว แล้วตอนนี้แฟนมาด้วยค่ะนี่ให้ดูค่ะ แล้วทีนี้คือตอนนี้คุณแฟนมาแล้วด้วย เอ่อคุณแฟนบินมาแล้วก็ก็เลย พาคุณแฟนไปเที่ยวต่างจังหวัดไปอยู่บ้านไปอยู่บ้านต่างจังหวัดหนึ่งอาทิตย์ แล้วตอนนี้ก็มาภูเก็ต หารักด้วยใจเธอ อี พี ห้ากับหก รอ ไม่ได้ดูเลยค่ะคุณโอโป้ไม่ได้ดูซีรีส์ไม่ได้ดูละครเลย ไม่ได้เสพข่าวเลย หยุมกับยายวันอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็บอกลายายวันแล้วมาภูเก็ตก็ กำลังหยุมกับสามีอยู่ <laughs> ก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวใช้ใช้แบบใช้ช่วงเวลาเที่ยวแบบเต็มๆแล้วเดี๋ยวกลับไปสวิตเซอร์แลนด์ค่อยไปเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวค่อยไปไล่ดูแบบหารักด้วยใจเธอย้อนหลังแบบทีเดียวไปเลยอย่างเงี้ย ประมาณนั้น ช่วงนี้แอดไปตามเอ่อแอดไปดูคุณเชอรี่เข็มอัปสรด้วยนะเพิ่งจะเห็นคุณเชอรี่เข็มอัปสรอัปสรโพสต์ด้วย มันเป็นแรงมันมันเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งด้วยเห็นคุณเชอรี่โพสต์ว่าแบบ เริ่มต้นปีนี้ได้พบเจอผู้คนอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็แบบ เห็นคุณเชอรี่แบบยังรณรงค์เกี่ยวกับ Big Green น่ะแบบเป็น lead เลยในไอจีของเธอนะก็ทำให้แอดแบบ อยากเป็นคนที่แบบ มีประโยชน์กับกับ กับคนอื่นมากขึ้นอ่ะเพื่อนๆ อยากมีประโยชน์แบบ อ่ะทำคลิปให้ความสุขทำคลิปดาราด้วยทำคลิปมีสาระด้วยแล้วก็ ทำไลฟ์สไตล์ของตัวเองบ้าง เวลาแอดมาเที่ยวแบบเนี้ย ด้วยด้วยความที่แอดเป็นคนจ๊อแจ๊ะเนาะจ๊อแจ๊ะของเราคือแบบเป็นคน แอดเป็นคน friendly เออโดยนิสัยแล้วเป็นคน friendly แล้วเวลาเห็นอะไรแอดก็จะแบบจ๊อแจ๊ะจ๊อแจ๊ะก็จะถามเนี้ยอย่างมาที่เนี้ยแอดก็จะสนิทกับน้องๆรุ่นรุ่นรุ่นเก่าๆอ่ะสนิททุกคนเลยแอดก็จะชอบถามน้องเขาแบบเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไง รายได้ดีขึ้นไหม ค่าใช้จ่ายในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยชอบเรียนรู้แอดเป็นคนชอบถาม ก็ได้อะไรได้อะไรดีๆเยอะ ถึงป่าตองเราอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยป่าตองมันแบบ เขาเรียกอะไรนะ sex tourist ใช่ไหมมันจะมีหาดบางลา มีแต่บาร์มีอะไรจริงๆแล้วอ่ะ สถานที่เที่ยวทุกที่มันย่อมมีสิ่งแบบนี้แทรกซึมอยู่นะทุกคนแต่ว่าถ้าใครมาเที่ยวที่เนี่ย มาพักที่เนี่ย แอดอยากลองมองโรงแรมนี้ไว้นะคะ เจ้าของเป็นคนไทยแน่นอนเป็นมหาเศรษฐีของภูเก็ตแหละแต่ว่า mindset ของเจ้าของโรงแรมน่าสนับสนุน ได้ฟังน้องๆพูดแล้วน่าสนับสนุน แล้วก็ดูสิ ถ้าเพื่อนๆมีวันพิเศษพิเศษนะ สามารถเลยเนี่ย สามารถมาแบบค่ะ
Jetzt probieren wir mal.
โอเค
Kannst du abschalten?
เอาชอบแต่
Ja, der Stream ausschalten.
Warum?
Ja, bist du schon so lang drauf.
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะลอง จะลองเอ่อไมค์ใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวขอปิดก่อน ขอปิดแล้วก็จะลองไมค์ใหม่